หลักวิชาการเนี่ย ขอให้เข้าใจกฎของธรรมชาติ ความรู้เรื่องของการแพทย์ นะครับจริงๆแล้วเนี่ย หมอที่เก่งที่สุดคือตัวของท่านเอง ถามว่าตอนนี้ลูกเมียผมเป็นยังไงเนี่ย ผมจะช่วยได้ไงตอนนี้เขาอยู่ชลบุรีบ้านผมอยู่ชลบุรีพนัสนิคมชลบุรี เขาจะเป็นจะตายเนี่ย ผมยื่นมือไปไม่ถึงอะนะครับเพราะฉะนั้นตัวใครตัวเขานะ หมอที่เก่งที่สุดคือเรา ไม่ใช่หมอหมอยังตายเลยผมไปเผาศพหมอมาไม่กี่เดือนเนี่ยหลายคนละ นะครับ เพราะนั้นเนี่ยการเข้าใจของกฎของธรรมชาติเนี่ยมีอยู่หลายๆข้อนะ ได้อย่างจะเสียอย่างเสียอย่างจะได้อย่างหนึ่ง คนเนี่ยมักจะเข้าใจแต่ว่าเสียอะไรแต่ไม่ค่อยรู้ว่าได้อะไร นะครับ แล้วกฎของธรรมชาติเนี่ยมันจะเกิดการสมดุลโดยอัตโนมัตินะ วันหนึ่งนะคำสั่งผมว่าเป็นรองอธิบดีกรมการแพทย์นะปุ๊บ ผมไปงานวัดโดนล้วงกระเป๋าเฉยเลย ตังหาย เขาบอกอ๋อนี่อุตส่าห์ซื้อของจะไปทำบุญอยู่แล้วนะเผอิญพระที่รู้จักกันโทรศัพท์ไปแล้วเขาไม่อยู่ ก็เลยยังของอยู่ในรถอยู่นะพาเตี่ยไปปิดทองฝังลูกนิมิตโดนล้วงกระเป๋าเฉยเลย บอกอ๋อนั่งหัวเราะอยู่บอกเออนะ ได้อย่างจะเสียอย่างหนึ่ง ลูกน้องนะ ไปซื้อของที่แมคโครเสร็จแล้วได้รับรางวัล ช้อปปิ้งฟรี จับฉลากได้รถปิกอัพอีกคันนึงอีก บอกเฮ้ยระวังนะเดี๋ยวรีบไปทำบุญนะ แป๊บเดียวมาบอกกับผมบอกคุณหมอคุณหมอ ครูที่โรงเรียนเขาบอกว่าลูกผมติดยาเสพติด นะครับ แต่ท่านเสียอย่างเสียอะไรก็ตามเนี่ยเชื่อไหมครับว่าลองหาให้เจอว่าได้อะไร ผมเองเนี่ยในช่วงที่ภรรยาผมเสียชีวิตไปเนี่ย มีลูกในท้องเนี่ยนะลูกที่คนที่สามเนี่ย ทุกเนี่ยมันบีบคั้นให้ผมเนี่ยพัฒนาความคิด ผมกลายเป็นคนที่ แบบ บอกไม่มีอะไรที่มันทุกข์มากกว่านี้อีกแล้วเพราะนั้นเรื่องอื่นที่มาทีหลังมาเนี่ยเป็นเรื่องขี้ประติ๋วหมดเลย นะครับกลายเป็นคนที่ทนแล้วก็ มีวิธีการคิดที่แยบยลมากขึ้น แล้วก็จงเชื่อมั่นนะครับว่ากฎของธรรมชาติเนี่ยเกิดตั้งอยู่ระดับไปเนี่ยต่อยอดอีกนิดนึงนะ ไม่เว้นแม้กระทั่งปัญหาและความทุกข์ เพราะนั้นช่วยกันพูดคำนี้บ่อยๆนะหน่อยนะครับว่า ใจเย็นๆไม่เป็นไร เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเอง เพราะว่าทุกสิ่งอย่างมันไม่ตั้งอยู่ไม่ได้นานนะ ความทุกข์และปัญหาเนี่ยลุล่วงด้วยความเพียรนะ ขออย่างเดียวอย่าเลิกลาแล้วกันถ้าท่านมีความมุ่งมั่นตั้งมั่นแกร่งกล้าแล้วเนี่ยท่านสามารถจะทำได้นะ หลักพุทธศาสนาเนี่ยเป็นคำตอบที่เป็นหลักวิชาการที่อธิบายได้หมดเลยนะผมกล้าพูดเลยนะครับว่า ผมเป็นหมอก็จริงเนี่ยแต่ผมคิดว่าผม เข้าใจ ผมอ่านหนังสือเยอะมากเลยนะ ที่หลักการกระทำเนี่ย ตัวเราเองเนี่ย กินอาหารที่ปลอดภัย มาสนใจออกกำลัง ไม่หยุดยั้งดูแลใจ สุขอนามัยจะเลิศล้ำ วันนี้ท่านออกกำลังกายหรือยัง ปีนี้ท่านตรวจเช็คสุขภาพหรือยัง ขออนุญาตย้อนกลับไปที่การกินก่อนนะการกินเนี่ยจะแบ่งเป็น5อย่าง ตรงนี้ขอขยายความนิดนึง มีแบ่งเป็น5อย่างนะ เวลาชนิด ปริมาณ หลักการ การเลือกอาหารเสริม เวลาเนี่ย กินข้าวเช้าเยอะๆ กินข้าวเย็นน้อยๆจะเป็นผลดีต่อสุขภาพ เพราะว่าในช่วง 8-10 โมงเช้าเนี่ยร่างกายเราเนี่ยจะมีฮอร์โมนออกมาสูงสุด หลังจากนั้นจะลดต่ำลงไป แล้วจะไปขึ้นอีกทีตอน 6 โมงถึง 2 ทุ่ม ช่วงหลังเนี่ยจะน้อยกว่าช่วงแรก เพราะฉะนั้นช่วง 8-10 โมงเช้าเป็นช่วงที่ร่างกายเรากำลัง active ที่สุด เรากำลังเหมาะสมในการทำงาน เหมือนรถยนต์ที่กำลังเร่งเครื่อง ปรากฏว่าต้องใช้น้ำมันก๊อก2เช้ากินกาแฟแก้วเดียวไปทำงาน อย่างเงี้ยไม่ดี ตับต้องทำงานหนัก นะครับ ที่ต้องเปลี่ยนไขมันกล้ามเนื้อให้กลายเป็นน้ำตาลไปเลี้ยงสมอง นะครับ ถ้าท่านกินข้าวเช้าเยอะๆ แล้วกินข้าวเย็นน้อยๆเนี่ย กินแบบพระเนี่ยจะดี หัดอดอาหารเพื่อสุขภาพบ้าง มีสักวันหนึ่งตอนเย็นถือศีลแปดไม่ต้องกินข้าวเนี่ย จะเป็นผลดีต่อสุขภาพมากเลยล่ะ ชนิดกินอาหารที่เป็นธรรมชาติดีที่สุด นะครับ อาหารอะไรที่ดัดแปลงมามากๆ ถ้าจะกินมาม่ากับกินก๋วยเตี๋ยวธรรมดา ให้ท่านเลือกกินก๋วยเตี๋ยวธรรมดา จะมีประโยชน์มากกว่า ปริมาณกินพออิ่มพอ อย่ากินแบบกินเกือบๆอิ่มแล้วกินน้ำตามอีกแก้วหนึ่งกำลังดีเลย จะเป็นผลดีต่อสุขภาพ หลักการ เลือกกินอาหารแทนยา ไม่ใช่เลือกกินยาแทนอาหารนะ ครับ ใครเคยได้ยินคำว่าเป็นไข้หัวลมให้กินแกงส้มดอกแครมั้ง นะครับ ดอกแครเนี่ยมันเป็นยาแก้ไข้นะ แล้วก็ ยอดมะรุมเนี่ยมาจิ้มน้ำพริกเนี่ยนะ จะเป็นยาระบายชั้นหนึ่งเลย ไม่ต้องมากินยาระบายหรอก ฝักมะรุมเนี่ยนะเอามาแกะเม็ดมาฝักมะรุมแก่ๆเอาเม็ดมันมาอม เวลาเจ็บคอ เวลาเสียงแหบเสียงแห้ง ดี นะครับ แต่มิใช่เอามะรุมมาใส่เม็ดแล้วก็มากิน คนไทยเราเนี่ยชอบ โมเมชอบ สรุปรวบยอดคำตอบสุดท้าย อันเนี้ย มะรุมป้องกันมะเร็ง ไม่จริงไม่จริงอย่าไปเชื่ออะไรคำโฆษณาเลยนะเขาเรียกตื่นกระแส ตื่นกระแสง่ายมากเลยนะจะกระแสอะไรก็ไม่รู้ว่าปลุกกระแสนิดเดียวนะโอ้โหทีนี้ปุ๊บเลยนะคนก็รวยเป็นล้านๆเลยนะแล้วก็หายไปนะครับ ขอให้เลือกกินอาหารแทนยาไม่ใช่เลือกกินยาแทนอาหารและอย่าเอาอาหารมาทำเป็นยาแล้วก็มากินแทนยา ไม่ถูกหรอก นะครับ ขอให้เลือกกินอาหารแทนยานะไม่ใช่เลือกกินยาแทนอาหาร แล้วก็จะเลือกอาหารเสริมอะไรเข้าไปในร่างกายเนี่ยอันนั้นดีไหมชอบมีคนถาม กินแบรนด์ดีไหมกินรังนกดีไหมกินอะไรดีไหมเนี่ยนะครับช่วยตอบคำถามตัวเองหน่อยครับว่าหนึ่งมันสะอาดไหม อันที่สองเนี่ยมันปลอดภัยไหมอันที่สามมันคุ้มค่าไหม ถ้าผมมีเงินเดือนสัก100,000บ่ายๆเนี่ย มีแบรนด์สักขวดมีรังนกสักแก้วหนึ่งแก้วละ100ไม่แปลก แต่ไม่ใช่พนักงานทำความสะอาด รายได้วันละ200อยากกินแบรนด์เป็นอาหารว่างไอเนี้ยมันไม่คุ้มค่าสำหรับเขา นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะ มีประโยชน์ไหมเอาระหว่างรังนกกับเต้าส่วนผมว่าก็คุณภาพพอๆกันเต้าส่วนอาจจะถ้วยละ10 บาทรังนกถ้วยละ100นะครับ ขอให้เลือก ให้เหมาะสมนะ แล้วทีนี้มาเรื่องการออกกำลังกาย ทำอะไรก็ได้ขอให้เหนื่อย ต่อเนื่องสม่ำเสมอ ถ้าใครอายุเกิน50ไปกรุณาเลิกเต้นฮูลาฮุปได้แล้วนะ มันจะทำให้กระดูกสันหลังเนี่ย เสีย นะครับแต่ถ้าเด็กๆเต้นได้ไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าอายุมากแล้วไม่ควรหรือใครมีปัญหาเรื่องปวดหลังอย่าไปเต้นฮูลาฮุปเลยครับ หมอกระดูกเขาบอกผมมาบอกว่าช่วยบอกคนอื่นๆด้วยนะว่า กรุณาออกกำลังกายที่ให้มันเหมาะสมกับสภาพร่างกายด้วย นะครับ การเดินเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ดีสุดมนุษย์เราเนี่ยต้องเดินได้ ถ้าใครเดินไม่ได้นะคุณภาพชีวิตจะหายไปเกินครึ่งหนึ่ง เพราะนั้นต้องเดิน เดินเดินเดินแบบต้องเดินแบบจ้ำนะให้เราเหนื่อย แล้วก็ต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอ นะครับ แล้ววิธีการออกกำลังกายเนี่ยแบ่งเป็น5ขั้นตอนยืด ทำให้อบอุ่นออกกำลังกาย แล้วก็ทำให้ลดความร้อนเย็นลงก่อนแล้วก็ยืดอีก ก่อนก็ยืด หลังก็ยืดนะครับ จะทำให้การออกกำลังกายเนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วมีวิธีการอันหนึ่งเขาเรียกว่า ทำงานเพื่อส่งเสริมสุขภาพก็ได้ ท่านจะกวาดบ้านแบบส่งเสริมสุขภาพก็ได้นะ แต่ต้องให้เหนื่อยนะมือขวาเมื่อยแล้วปล่อยให้มือซ้ายอย่าหยุด นะครับถ้าทำงี้ได้ปุ๊บเนี่ยจะเป็นการส่งเสริมสุขภาพล้างรถก็เหมือนกันถูด้วยมือขวาเมื่อย อย่าหยุดเปลี่ยนด้วยมือซ้ายให้หอบนะ ซักผ้าก็เหมือนกันอะ ซักผ้าให้เหนื่อยหอบ แต่ต้องต่อเนื่อง แล้วอย่างนี้จะเป็นการส่งเสริมสุขภาพ เอาเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งมาทดสอบสมรรถภาพของร่างกายว่าใครแข็งแรงที่สุด ถ้าลองเดาที่ว่าใครจะแข็งแรงที่สุด คนสวนครับคนสวน การถากหญ้าเนี่ยเป็นการส่งเสริมสุขภาพที่ดีมาก เตี่ยผมเนี่ยเช้าก็ถากหญ้าเย็นก็ถากหญ้าแต่เขาถากแบบคนขยันนะคือถากแค่แค่แค่ไอเราไปถึงปุ๊บคือแค่แค่แค่แป๊บเดียว จอดละไปไม่เป็นละ เขาเรียกอย่างเงี้ยขี้เกียจ อยากให้เสร็จเร็วๆผมเคยโดนด่าเป็นประจำเลยนะ เราจะย้ายกองอิฐนะมันเยอะจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะ ถ้าเตี่ยผมนะเขาก็ใส่ปุ้งกี่แล้วก็ขนพอประมาณแล้วก็ยกมาแล้วก็มาเรียงวาง ไอ้เราไปถึงปุ๊บขนถึงมูเลยนะแล้วก็ยกบอกมึงอะขี้เกียจแล้วกัน ผมก็สงสัยว่าขี้เกียจยังไงเนี่ย บอกเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้เสร็จเร็วๆ ขนแป๊บเดียวไม่ไหวแล้วก็หยุด แต่เขาเนี่ยทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งวันได้ เพราะนั้นต้องทำแบบคนขยันนะ ให้ทำให้พอเหนื่อยพอประมาณแต่ต่อเนื่องได้ระยะเวลายาวนานอันนี้จะเป็นผลดีต่อสุขภาพ มิหยุดยั้งดูแลใจ คนเราเนี่ยต้องรู้จักการคลายเครียด วิธีการคลายเครียดที่ดีที่สุดก็คือการฝึกการหายใจ หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบนะครับและจากนั้นมาเนี่ยขอให้รู้จักวิธีการคลายเครียดโดย 1. ต้องไม่ผิดต่อศีลธรรม อันที่สองต้องไม่ทำลายสุขภาพไม่ใช่บอกว่าโอ้โหผมมีความสุขมากเลยถ้าผมกินเหล้า แล้วก็ชอบพูดเข้าข้างตัวเองนะ เหล้ามันอาจจะทำลายสุขภาพกายแต่มันส่งเสริมสุขภาพจิต <laughs> ที่ตายอยู่ทุกวันเนี่ยนะไม่ใช่เพราะเหล้าอ่ะ มีอยู่วันหนึ่งนะตอนนั้นผมเป็นนายแพทย์สุขภาพที่ระยอง นักการเมืองผู้ยิ่งใหญ่สองคน กินเหล้าทั้งสองคนอ่ะอีกคนก็มีปืนอีกคนก็มีปืนเถียงกันไปเถียงมายิงกันตายเลย ตายทั้งสองคนเลยนะ ผมบอกอ๋อนี่ขนาดเป็น ผู้ใหญ่แบบนักการเมืองทุกคนต้องเคารพนับถือเลยนะตายเพราะเหล้าเข้าปากนะครับ ขอให้มีข้อแม้นะหนึ่งไม่ทำลายสุขภาพอันที่สองไม่ผิดต่อศีลธรรมท่านทำไปเถอะ นะครับและทุกสิ่งทุกอย่างนะเกี่ยวข้องกับสุขภาพอนามัยนะครับ ที่สำคัญคือวันนี้ท่านออกกำลังกายหรือยัง ปีนี้ท่านตรวจเช็คสุขภาพหรือยังนะครับ เดินตามรอยในหลวงของเราดีกว่านะครับ ผมว่าหลักของในหลวงเนี่ย นี่ผมเขียนเองอะไรก็ไม่รู้นะไม่อาจจะไม่ใช่ไม่จะคล้องจองมาก นะครับแต่เป็นความรู้สึกจากใจของผมจริงๆนะครับ หลักการของในหลวงนะ คิดใหญ่ทำเล็กคิดกว้างทำแคบคิดละเอียดทำหยาบ ทำเป็นขั้นเป็นตอน ทำเรื่องยากๆให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆอันนี้เขาพิมพ์ผิดนะ ข้อที่4เนี่ยหาคนรับผิดชอบเป็นตัวบุคคล อย่าไม่ใช่บอกว่าโรงแรมโฆษะเป็นคนรับผิดชอบโรงแรมโฆษะคือใครต้องบอก คุณชาติชัยรับผิดชอบอย่างเงี้ยโอเคนะผู้จัดการรับผิดชอบอย่างเงี้ยโอเคนะครับ หลักเศรษฐกิจของพอเพียงของในหลวงเนี่ยพออยู่พอกินพอประมาณมีภูมิคุ้มกัน นะครับ ทีนี้ขอแถมหน่อย คนเราเนี่ยพอพูดถึงเรื่องสุขภาพแล้วถ้าไม่พูดถึงเรื่องการชะลอความชราเนี่ย จะทุกคนจะสงสัยอยู่นะครับ ในผู้ป่วยเนี่ยไม่ช่วยในความทรงจำนักในผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมนะครับ พวกนี้เนี่ยเป็นการที่ทำให้ ระบบประสาทของเราเนี่ยทำงานดีขึ้นแต่ก็มีปัญหาหลายอย่างนะถ้ากินเข้าไปเนี่ยจะทำให้หัวใจเต้นช้ามีเหงื่อออกมากมีการหลั่งกรดในกระเพาะ มีการบีบตัวของทางเดินอาหารและทางเดินปัสสาวะมากขึ้นนะครับอาจจะมีการซึมเศร้าเสี่ยงต่อ โรคอื่นๆนะครับ ทีนี้น้ำมันปลามีประโยชน์ไหม โอเมก้าต่างๆเนี่ย มี นะครับมีการช่วยในการพัฒนาระบบประสาท ลดการเกร็งของหลอดเลือดโรคไมเกรนรักษาโรคได้หลายโรคนะครับ ดีนะแต่อย่าลืมถามนะว่ามันสะอาดไหมมันปลอดภัยไหมมันคุ้มค่าไหม ไม่ใช่พอผมบอกว่าดีแล้วโอ้โหเม็ดหนึ่ง20 บาทกิน บางทีไม่คุ้มค่าหรอกนะครับ พบบ้างในตาปลานะ เวลาผมชอบกินมากเลยต้มยำหัวปลา ปลาเก๋า นะครับแล้วก็ชอบกินตาปลา นะครับ มัน ช่วย เป็นประโยชน์นะ ที่นมผงไปบอกผสม DHA เนี่ยก็มีประโยชน์ นะครับ ขอให้ฟังให้ชัดๆนะมีประโยชน์แต่ต้องท่านต้องถามนะสะอาดไหมปลอดภัยไหมคุ้มค่าไหม ถ้ามันแพงมากๆก็จริงๆไม่จำเป็นต้องไปกินมันหรอกนะครับ จริงๆแล้วในเด็กเนี่ยกินนมแม่ กับนมวัวธรรมดาก็พอละ นะครับแล้วนมวัวเนี่ยขอให้เป็นนมวัว ที่จริงๆดีกว่า นมวัวที่เขายิ่ง ของคนไทยเราเนี่ย เชื่อไหมว่าในต่างชาติเนี่ย เขาทุ่มประเทศไทยเราเนี่ยนะเขาลงทุนเป็นกี่ร้อยล้านในการโฆษณา เพื่อให้เขาเอาผลิตภัณฑ์พวกนี้เข้ามาขายในเมืองไทย ฝรั่งเนี่ยเขาไม่กินนมวัวกันแล้วเขากินนมถั่วเหลือง แล้วเขาก็ดั้มเอานมวัวมาขายในคนไทยเราให้คนไทยเรากินนะครับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไม่อนุญาตให้เอาขวดนมไปเลี้ยงเด็กในโรงพยาบาลเพราะต้องการให้กินนมแม่ นมวัวก็ไว้ให้วัวกินนมคนก็ให้คนกิน ไม่ใช่มีคำพูดคำหนึ่งอะไรนมวัวให้อะไรดูดนะ นมวัวให้ลูกกินนะครับ